สำหรับวิธีการหาผลึกเหล็กหลอม เราจะหาได้จากไหน ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลึกเหล็กหลอม ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการ craft ประดับเลเวล 70 หรือจะ craft ประดับเลเวล 90 ก็ยังต้องใช้ ต้องหาไว้จำนวนเยอะๆ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone ผลึกเหล็กหลอมถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในวิชาคุมไฟ เพื่อที่เราจะไปสร้างพวกประดับไม่ว่าจะเป็นเลเวล 70 75 หรือเลเวล 90 ถ้าเราอยากจะ craft ประดับมาใช้นะครับเผื่ออยากจะเพิ่มความสามารถให้พวก skill ใด skill หนึ่งของเราก็ตาม แต่โดยส่วนมากแล้วนักดาบเนี่ยจะไป craft ประดับอีกทีก็คือประดับเลเวล 90 เพราะเราจะไปใช้ skill หมู่แบบขั้นสุดตอนหลังๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรานะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้รีบนะผลึกเหล็กหลอม บางทีเราก็จะสามารถหาได้รับจากกิจกรรมบางอย่าง อย่างของขวัญสุดหรูสัตว์วิเศษ อันนี้ก็จะได้รับเหมือนกัน แต่ก็จะมีโอกาสเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะไม่ได้แบบ 100%แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสก็จะค่อนข้างสูง ส่วนสำหรับวิธีการหาโดยพื้นฐานแล้ว บอกเลยว่าการหาเนี่ยไม่ยาก เราสามารถหาได้แบบจำนวนเยอะๆ เงื่อนไขในการหาได้เลยก็คือ เราต้องทำการตีบวกอาวุธ หรือเสื้อเกราะเกรดเทวะเลเวล 60 ขึ้นไป ก็จะเป็นพวกของแดงนะครับขอแค่เป็นเลเวล 60 ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดยุทธภัณฑ์ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นในส่วนของรองเท้าหรือปลอกแขนเนี่ยจะไม่ได้รับนะ ต้องเป็นชุดกับอาวุธเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องตีบวก 6 ขึ้นไปด้วยอย่างน้อย อ่ะเดี๋ยวผมเอาอาวุธออกมาก่อน แล้วก็เอาเสื้อเกราะออกมาด้วย จากนั้นเนี่ยเราไปทำการเสริมพลังนะครับ แล้วก็ทำการใส่พวกยุทธภัณฑ์ที่เราไม่ได้ใช้ แล้วก็ทำการใส่ orb ให้เรียบร้อย orb เนี่ยเราจะใส่ orb อะไรก็ได้ แน่นอนว่าต้องใส่ให้ครบ 4 ช่อง เพราะว่าจะได้ของเยอะที่สุด ถ้าเรายิ่งใส่น้อย ของที่เราจะได้รับก็จะยิ่งน้อย มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดนะครับ แต่บอกเลยว่าการใส่อย่างนี้ค่อนข้างสิ้นเปลืองนะครับ อ่ะใส่ไป2รูแล้ว3รูรูที่ 4 ต้องมา รูที่ 4 ต้องมา รูที่ 4 โอเคเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการใส่อาวุธ อาวุธเดี๋ยวผมจะใส่อันอื่นไปแล้วกันนะครับ ใส่อะไรก็ได้เหมือนกันให้ครบ4 orb ช่วงนี้หินเต็มช่องนะครับ หินเหลือ เผื่อใครไม่รู้ว่าจะผ่านหินยังไงก็มาทำด้วยวิธีนี้นะครับ เปลืองดี <laughs> ภายในเม็ด3ติดยากอยู่เหมือนกันนะครับ เม็ด3หมดแล้ว เม็ด4ใส่เข้าไปเม็ด4ใส่เข้าไปเม็ด4 ใส่เข้าไปเม็ด4เม็ดที่4อ่ะเรียกได้ว่าเอาหมดตัวกันเลยทีเดียวไม่นะโอเคเรียบร้อยครับใส่ครบ4เม็ดแล้วจากนั้นเราก็ทำการเสริมพลังแบบปกตินะครับตะกี้ผมทำชุดมาผมก็ทำการตีบวกแน่นอนว่าเราจะทำการตีบวกให้ถึงบวก6ฉะนั้นอาจจะเปลืองจากตรงนี้สักเล็กน้อยในกรณีที่เรามียันเสริมพลังทองคำก็จะดีมากนะครับก็สามารถกระโดดขึ้นบวก6ได้เลยแต่ก็จะมีโอกาสเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะ 100% เดี๋ยวผมตีบวก6อันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าแตกดวงไม่ดีก็ไม่ได้รับนะบวก6จะมีโอกาสอยู่แค่ 50% เท่านั้นแต่ถ้าบวก7ก็คือจะชัวร์มากกว่านะครับเราก็ทำการใส่ยันไปนะครับบวก5ซะด้วย <laughs> บวก5แล้วอย่างนี้ทำไงฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเจ็บช้ำแน่นอนก็คงต้องใส่ให้ขึ้นบวก6นะครับแล้วก็มาตรงนี้ใส่ไปใหม่โอเคเรียบร้อยนะครับบวก6แล้วจากนั้นก็ทำการตีให้แตกซึ่งโอกาสโดยส่วนมากแล้วบวก6ไปบวก7เนี่ยจะอยู่แค่ 8% เท่านั้นนะครับฉะนั้น100ทั้ง100แตกนี่เห็นไหมแตกแล้วเราก็จะได้กล่องแบบนี้มากล่องของขวัญที่แตกแล้วเราก็ตีชุดอีกนะครับบึ้มนี่ก็จะได้รับมานะครับกล่องของขวัญที่แตกนอกจากกล่องของขวัญที่แตกแล้วแน่นอนเราก็ยังได้ตรงนี้ด้วยผนึกเหล็กหลอมแต่ผนึกเหล็กหลอมเนี่ยเขาจะสุ่มนะครับอย่างที่เห็นโอกาสจะอยู่ที่ 50% เท่านั้นอันนี้เขาจะเด้งมันให้ในกระเป๋าเลยแต่ถ้าบวก7ก็จะมีโอกาสถึง 100% ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมตีแตกตะกี้เนี้ยได้ของอันไหนหรือว่าได้ทั้ง2อันพอได้มาเพิ่มถึง15ส่วนกล่องตรงนี้นะครับหลังจากที่เราใช้แล้วเราจะได้รับเหล็กเสริมพลังอาวุธมายาผ้าเสริมพลังเสื้อคลุมเดี๋ยวลองใช้ดูทริงก็จะเป็นไอเทมพวกนี้นั่นเองผ้าเสริมพลังเสื้อคลุมและเหล็กเสริมพลังอาวุธมายาถ้าถามว่า2อันนี้สามารถทำอะไรได้สำหรับเหล็กเนี่ยก็จะเป็นเหล็กที่สามารถเพิ่มระดับการเสริมพลังของอาวุธมายาได้นะครับส่วนถ้าเป็นผ้าเสริมพลังเสื้อคลุมเหมือนกันครับสามารถเพิ่มระดับการเสริมพลังของเสื้อคลุมได้ระบบพวกนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่ interface เสื้อคลุมฉะนั้นหลักๆในการหาผลึกเหล็กหลอมก็จะหาได้จากการตีบวกแตกอย่างที่เห็นแต่บอกเลยว่าโคตรเปลืองนะครับในการที่เราจะได้รับถ้าเรามีเหล็กหลอมเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปทำการตั้งขายให้กับผู้เล่นคนอื่นได้เลยนะครับต้องลองไปเช็คราคาตลาดดูนะปัจจุบันว่าเขาขายกันเท่าไหร่มีราคายังไงเราจะขายดีไหมหรือว่าจะเก็บไว้ craft พวกประดับเลเวล70ดีแต่โดยส่วนมากแล้วถ้าไม่ใช่อาชีพดาบเราต้อง craft ประดับเลเวล70นะครับเพื่อที่จะได้ทั้ง EP damage กังฟูและความสามารถของ skill เพิ่มมากขึ้นจะเห็นผลมากกว่าใน part นี้น่าจะมาแนะนำประมาณนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ